ตาโอสวัสดียามเช้าค่ะ เมื่อหนูอยากทานกุ้งเต้น นี้ก็คือนึกอยากทานกุ้งเต้นค่ะทุกคนเราก็เลยต้องไปหาช้อนกุ้งก่อนค่ะ วันนี้จะพาไปช้อนกุ้งเพื่อมาทำกุ้งเต้นค่ะทุกคน เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ชอบมากๆเลยค่ะแซ่บมากเลยค่ะ กุ้งฝอยนี่ทำกุ้งเต้นนี่คือที่สุดของหนูแล้วค่ะทุกคน พ่อใหญ่ก็คือพาขี่รถเติ้งเลิงเติ้งเลิงไปเลยค่ะทุกคน อันนี้คือสถานที่ที่เราจะไปช้อนกุ้งนะคะ ตรงนี้ก็คือช้อนกุ้งได้เยอะอยู่ค่ะ วันนี้เรามีกำลังใจด้วยค่ะ น้องเหมียวมาให้กำลังใจค่ะ ดูสิคะเชียร์ติดขอบสนามเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มาทีไรน้องก็จะมาวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เหมือน แตะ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  ได้แล้วของที่รอคอยค่ะ เข้าป่าไปแล้วค่ะ <laughs> มารอปลาค่ะ ขณะที่เราพากย์เสียงนี้ก็จะมีเสียงฝนตกดังด้วยนะคะ เนื่องจากว่ากลับมาฝนตกแรงมากๆเลยค่ะทุกคน
ต้องรีบเอากันน้อยๆก็ต้องเอาที่ดินลงเต็ม ได้
ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะวันนี้
แมงปอเยอะมากเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านี่ บินว่อนเลยค่ะ
กลับแล้วค่ะ วันนี้ได้แค่นี้ค่ะ ได้น้อยกว่าเมื่อวานค่ะ กลับกัน พอมาถึงห้องเราก็แวะซื้อเครื่องค่ะทุกคน แล้วเราก็มาทำกุ้งเต้นเลยค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หยิบมาสัก2หยุมมือค่ะ ประมาณนี้ก็อิ่มแล้วค่ะทุกคนที่เหลือเราก็จะเอาไปไว้ทำกุ้งหวานค่ะ เพราะว่าทำกุ้งหวานสามารถเก็บไว้ทานได้นานมากๆเลยค่ะ เป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งค่ะทุกคนแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ เห็นแล้วน้ำลายสอเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วพริกป่นน้ำมะนาว น้ำปลาผงปรุงรสแค่นี้ก็แซ่บหลายแล้วค่ะ ซอยผักใบเลื่อยแล้วก็สะระแหน่ค่ะ วันนี้ไม่มีหอมผักชีค่ะ แอมกับแตงกวาสักหน่อยค่ะทุกคนพ่อใหญ่เราก็ได้ถั่วฝักยาวมาแอมด้วยค่ะ แซ่บขนาดนักเจ้า กุ้งฝอยไม่มีอะไรอร่อยเท่ากุ้งเต้นอีกแล้วค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขออภัยในเสียงฝนตกดังด้วยค่ะ